กัลยาณคีมณีจันทรา ทรงสุดแสนโสภางามวิไล วรกายดำทองส่องแสงนวล กรุ่นกลิ่นหอมอบอวนชวนชื่นชม กลมเกลี้ยงเกลาเกษาโฉมสะอาง นุ่มนิ่มเนียนสองปรางช่างละไม ดวงพระทัยเมตตาและปราณี ดวงพระเนตรเปล่งสีดังดารา องค์มณีจันทราผู้ทรงสง่าพระบารมี บริสุทธิ์ผ่องสีทั้งกายวจีหรือดีงดงาม ทรงอาภรณ์เพลิดพรายสร้อยแว่นกำไลใส่สายสะเองสีระเรือเนื้อเต็งสะดาบบทเพลงบรรเลงก้องดัง ทรงสถิตเนายังวังบางเจ้าพระยา นาคินี
สวัสดีครับผมก็ผมอาจารย์คิงนะครับก็ ที่นี่นะครับ วังแม่ย่ามณีจันทรานะครับ เราก่อตั้งขึ้นมาเพื่อ ให้ทุกคนที่ได้มีความศรัทธาต่อพญานาคนะครับ มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับพญานาคให้ได้รับความสำเร็จความสมหวังนะครับ ที่มาที่ไปของการสร้างนะครับก็เริ่มจากนิมิตฝันครับ ฝันว่ามีงูเข้ามาข้างหลังครับ ก็ฝันแบบ เจ็ดวันติดอะครับ ก็เลยแบบก็เลย บนบนบนบานศาลกล่าวบอกท่านว่าถ้าอยากมาอยู่ด้วยหรือมีอยากให้ท่านเห็นปาฏิหาริย์นี้ครับก็ให้แบบ มีอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งครับ แล้วทีนี้เกิดปาฏิหาริย์ก็คือว่าขายที่ได้ยี่สิบล้านครับ เมื่อขายที่สำเร็จแล้วนะครับได้ยี่สิบล้านมาเนี่ยผมก็ได้ทำการสร้างตรงนี้ขึ้นมา สร้างตรงนี้จุดประสงค์เพื่อให้ทุกคนที่ เป็นสายยานพญานาคหรือผู้ที่ศรัทธาในพญานาคเนี่ยได้มากราบไหว้ขอพรหรือได้มาบนบานศาลกล่าวนะครับ ก็ สำเร็จเหมือนดังผมตั้งใจเหมือนเหมือนเหมือนเจ้าของเนี่ยครับที่ที่ได้ก่อตั้งขึ้นมาให้ทุกคนได้กราบไหว้และขอพรสำเร็จครับ ส่วนแรงบันดาลใจในการสร้างเนี่ยคือเราเราทำบริษัทเกี่ยวกับการปั้นนาคอยู่แล้วครับทีนี้เราก็ปั้นพญานาค ขนาด สูงสิบเก้าเมตรนะครับความยาวเก้าสิบเก้าเมตรนะครับไม่เคยมีแม่ย่าที่ไหนสีดำนะครับสร้างใหญ่ขนาดนี้นะครับก็เราเป็นที่แรกนะครับแล้วก็อยู่กทมอยู่คลองสามวานะครับ ซอยวัดสุขใจนะครับยี่สิบสี่นะครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ต้นตะวันหมอดูเศรษฐีครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่แห่งวงการพญานาคและสถานที่สายมูที่กรุงเทพมหานครต้องมา ฉะนั้นแล้วที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังครับ นั่นก็คือเจ้าย่านะครับจันทรานาคราชที่อาจารย์แอ้และอาจารย์คิงได้สร้างสรรค์ผลงานเพื่อจะให้เราลูกหลานพญานาค ได้เข้ามาสักการะและกราบขอพรฉะนั้นนะครับนาคมีสี่ตระกูลที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะวันนี้ทุกท่านครับการขอพรพญานาคองค์ดำไม่ว่าจะเป็นนาคจันทราสิริจันตนาคราชหรือเจ้าย่าก็ตามแต่ในสายพญานาคนี้ ทุกท่านครับสัจจะเป็นการขอแล้วจะได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ ที่นี่ครับท่านมาขอบุญ นาคราชถือว่าสัจจะขอเชิญทุกท่านมาที่นี่ขอพรสักการะองค์เจ้าย่าจันทรานาคราช กลับไปแล้วรวยหากพ้นประตู บาดาลสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้แล้วทุกท่านจะเกิดแต่ความ ปิติสุขความสมบูรณ์และความรวย ท่านมาได้ที่นี่ครับ รวยครับ
นำขานำพวงมาลา สักกาพระบารมี ชุลีก่อน
ครับก็ทางอาจารย์คิงนะครับก็ได้ให้เกียรติผมนะครับได้มาร่วมพิธีงานบวงสรวงอันยิ่งใหญ่ณสถานที่แห่งนี้นะครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านอาจารย์คิงด้วยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์แอร์ด้วยนะครับพอมาถึงที่สถานที่แห่งนี้นะครับเห็นพระองค์ท่านแล้วค่อนข้างที่จะ ต้องบอกเลยว่าพอมาถึงปึ้งนะครับมีหนึ่งเนี่ยคือท่านมีความอ่อนช้อยงดงามแล้วก็มีความเข้มขังมีพลังอยู่ในพระองค์ท่านเลยนะครับก็ถือว่าอีกหน่อยเนี่ยสถานที่แห่งนี้ จะเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับให้สายยานบารมีเหล่านาคราชได้มากราบไหว้บูชาอย่างแน่นอนนะครับ
ย่ามณีจันทร์
สวัสดีค่ะอาจารย์แอ้ นาคราชนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นวันดี เป็นฤกษ์มงคล วันนี้นะคะ อาจารย์ได้มารำเปิดธรณี สมโภชบารมีองค์แม่ย่ามณีจันทรา ค่ะ วันนี้ที่อาจารย์แอ้ นาคราชได้มารำนะคะ ก็เพราะว่าท่านเจ้าภาพมีความศรัทธานะคะ ในสายยานที่อาจารย์แอ้ศรัทธาองค์แม่ย่าอาจารย์แอ้ นาคราชก็มีความศรัทธาร่วมกันกับท่านเจ้าภาพนะคะ และก็อยากจะเปิดบารมีให้กับองค์แม่ย่านะคะ ในงานสมโภชองค์แม่ย่าที่องค์ใหญ่ที่สุดนะคะ ในใจกลางกรุงเทพค่ะ